สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูเจนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ทีนี้ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจะไปดูกันว่าสิ่งมีชีวิตที่มีการอยู่ร่วมกันเนี่ยเขามีการถ่ายทอดพลังงานยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตต่างๆ ต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีวิต และใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะได้รับพลังงานจากการกินอาหาร สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในด้านการกินอาหาร และการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันเป็นทอดๆ ในรูปแบบของโซ่อาหารนั่นเองค่ะ โซ่อาหาร โซ่อาหารคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูความหมายของโซ่อาหารกันนะคะ โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องเป็นลำดับจากการกินต่อเนื่องกัน พูดง่ายๆนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการอยู่ร่วมกัน มีการกินกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งมีชีวิตมีการกินต่อๆกันไปเรื่อยๆ ก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับไปค่ะ องค์ประกอบของโซ่อาหารมีอะไรบ้าง ผู้ผลิต ผู้ผลิตนะคะก็คือพืชและสาหร่ายสีเขียว เพราะว่าพืชและสาหร่ายสีเขียวเนี่ยมีคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งสามารถสร้างอาหารเองได้ ผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะได้แก่สัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อ หรือสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและกินได้ทั้งเนื้อนะคะ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้แก่เห็ดรายีสต์แบคทีเรีย ผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตก็ได้แก่พืชทุกชนิดและสาหร่ายสีเขียว เนื่องจากพืชและสาหร่ายสีเขียวมีคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีที่ใช้ในกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง ทำให้พืชต่างๆเนี่ยและสาหร่ายสีเขียวเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นใบไม้ หญ้า สาหร่าย ข้าว และพืชผักผลไม้ชนิดอื่นๆที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างมานะคะ ต่อมาค่ะ ผู้บริโภค ผู้บริโภคเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกินพืชหรือสัตว์อื่นๆเป็นอาหาร เราแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ ผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคพืชก็ได้แก่สัตว์กินพืชนะคะ เป็นอาหาร ยกตัวอย่างเช่น แมลงต่างๆ ตั๊กแตน หนอน ผีเสื้อ แกะ หนู ม้าลาย กวาง และสัตว์กินพืชอื่นๆนะคะ ต่อมาผู้บริโภคสัตว์ก็คือสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ได้แก่เสือ สิงโต งู เหยี่ยว ฉลาม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัตว์ผู้ล่านะคะ และอื่นๆที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างมาตรงนี้ด้วยนะคะ ผู้บริโภคได้ทั้งพืชและสัตว์ ก็ได้แก่ สัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและกินได้ทั้งสัตว์เป็นอาหาร ยกตัวอย่างเช่น คนนะคะ คนก็สามารถรับประทานได้ทั้งพืชและสัตว์ รับประทานได้ทั้งผักผลไม้ รับประทานได้ได้ข้าวด้วยนะคะ รับประทานข้าวได้ด้วย แล้วก็รับประทานเนื้อสัตว์ต่างๆได้ด้วย แมว สุนัข ไก่ เป็ด ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เขาทำหน้าที่ย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ตายแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็จะดูดซึมสารอาหารมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น แบคทีเรีย เห็ด รา ยีสต์ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ หญ้า กวาง เสือ สิ่งมีชีวิตทั้งสามชนิดนี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในการกินต่อกันเป็นทอดๆ โดย หญ้าทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต กวางทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง เพราะว่ากวางกินหญ้า เสือทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง หรือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุด เพราะไม่มีใครมากินเสือต่อแล้วนะคะ อ่า อธิบายอีกรอบนึงนะคะ กระบวนการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตจะเริ่มจากหญ้าที่เป็นพืชเนี่ยเขาทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะ โดยกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อหญ้าสร้างอาหารเสร็จแล้วเนี่ย กวางนะคะ ก็จะมากินหญ้า กวางจึงเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ก็คือเป็นสัตว์กินพืชนั่นเอง เมื่อกวางมากินหญ้ากวางก็จะได้รับพลังงานจากหญ้า และเสือมากินกวางต่อไปอีกทอดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเสือก็จะได้รับพลังงานจากกวางต่ออีกทอดหนึ่ง ซึ่งเสือเนี่ยเมื่อพอได้รับพลังงานจากกวางแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้บริโภคสูงสุดในลำดับนี้นะคะ ในโซ่อาหารนี้ เนื่องจากไม่มีใครมากินเขาอีกแล้ว แล้วถามว่าใครได้พลังงานสูงสุดล่ะ อ่ะ คำตอบก็คือหญ้าเนี่ยนะคะ เป็นผู้ผลิตเขาจะมีพลังงานเยอะที่สุดเลย และผู้ที่ได้รับพลังงานจากหญ้าเยอะที่สุดก็คือกวางนะคะ ผู้ที่ได้รับพลังงานน้อยที่สุดเลยก็คือเสือนะคะ การเขียนโซ่อาหาร อ่ะ ครูอยากให้นักเรียนจำตรงนี้นิดนึงนะคะ การเขียนโซ่อาหารเนี่ยจะเขียนให้ผู้ผลิตก็คือพืชเนี่ยอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ ตามมาด้วยผู้บริโภคอยู่ข้างหลังต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ หัวลูกศรให้นักเรียนสังเกตหัวลูกศรนะคะ หัวลูกศรจะชี้ไปทางผู้บริโภคหรือชี้ไปทางผู้ล่าเสมอ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ใบไม้ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต นี่นักเรียนสังเกตหัวลูกศรนะคะ ผู้ผลิต เสร็จแล้วหัวลูกศรเนี่ยก็จะหันไปทางผู้บริโภค เราจะมาดูนะคะว่าใครจะเป็นสัตว์กินพืชที่มากินใบไม้ อ่ะ หนอน หนอนทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่เท่าไหร่คะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเขามากินพืช เขาได้กินก่อนใครเลย ใครจะมากินหนอนต่อนะ อ่ะ นก นกกินหนอนนะคะ นกจึงทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง งู งูกินนกนะคะ งูทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม ใครจะมากินงูนะ อ่า เหยี่ยวนะคะ เหยี่ยวมากินงู เหยี่ยวก็เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย หรือเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็ได้ เนื่องจากโซ่อาหารนี้นะคะ ไม่มีใครมา มากินเหยี่ยวอีกแล้ว อ่ะ ทีนี้ครูถามนักเรียนว่า ในโซ่อาหารนี้ ใครได้รับพลังงานน้อยที่สุดคะนักเรียน เอ๊ะ เป็นหนอนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คำตอบก็คือเหยี่ยวเนี่ยได้รับพลังงานน้อยที่สุดเลย เนื่องจากว่าหนอนเนี่ยเขากินใบไม้ เขาจะได้รับพลังงานเยอะที่สุด แล้วหนอนก็โดนนกกินต่อมา แล้วนกก็โดนงูกิน แล้วงูก็โดนเหยี่ยวกินนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าพลังงานจะถ่ายทอดมาถึงเหยี่ยวเนี่ย พลังงานก็จะน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายจึงได้พลังงานน้อยที่สุด อ่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ ถ้าคนจับงูออกไปจนเกือบหมด จะส่งผลอย่างไรต่อโซ่อาหารดังกล่าว อ่า ถ้าสมมุติว่างูหายไปนะคะ มีคนมาจับงูไป โซ่อาหารนี้จะเป็นอย่างไร เฉพาะในโซ่อาหารนี้นะคะ นักเรียน เวลานักเรียนทำโจทย์นักเรียนต้องยึดตามที่โจทย์เขากำหนดมานะคะ อ่ะ ในโซ่อาหารนี้ถ้างูหายไป อะไรจะเกิดขึ้น นกนะคะ นกที่เป็นอาหารของงูเนี่ย พอไม่มีใครมากินเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้างูน้อยลงเนี่ย เขาก็จะโดนจับไปกินได้น้อยลงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย นกเนี่ยเขาก็จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น อ่ะ เหยี่ยวล่ะ เหยี่ยวเขากินงูนะคะ ในโซ่อาหารนี้เหยี่ยวเขากินงู ถ้างูหายไปหรืองูเหลือน้อยลงเนี่ย เหยี่ยวเขาก็จะอดอาหาร อ่า อาหารเขาจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ย เหยี่ยวก็จะลดลง อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สาหร่าย สาหร่ายทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต เพราะอะไรลูก เพราะสาหร่ายนะคะ มีสีเขียว มีคลอโรฟิลล์ สร้างอาหารเองได้ กุ้ง กุ้งนะคะ เขาจะมากินสาหร่าย เพราะฉะนั้นกุ้งก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ากินพืชนั่นเอง ใครกินกุ้ง อ่ะ ปลาทูน่านะคะ เขามากินกุ้ง เพราะฉะนั้นปลาทูน่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง ฉลามนะคะ ฉลามมากินปลาทูน่า ฉลามเป็นปลานะคะ อ่ะ ปลาฉลามมากินปลาทูน่า เพราะฉะนั้นปลาฉลามก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม หรือเรียกว่าลำดับสุดท้าย หรือจะเรียกว่าลำดับสูงสุดก็ได้ เพราะไม่มีใครมากินฉลามต่อแล้วนะคะ ในโซ่อาหารนี้ ตัวอย่างโจทย์อีกโจทย์หนึ่งนะคะ ถ้าคนจับปลาทูน่าไปเป็นอาหารจนเกือบหมด จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารดังกล่าวนี้อย่างไร เฉพาะในโซ่อาหารนี้นะคะ อ่ะ ถ้าปลาทูน่าเนี่ยโดนจับไป นักเรียนดูสิคะ ใครอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาปลาทูน่าบ้าง อ่ะ ก็จะมีกุ้งใช่ไหมลูก กุ้งเนี่ยก็จะมีจำนวนมากขึ้น เพราะว่าไม่ถูกปลาทูน่าจับไปกินนะคะ ฉลาม ปลาฉลามเนี่ยก็จะมีจำนวนที่น้อยลงเนื่องจากเขาอาหารเขาหายไปนะคะ แหล่งอาหารก็คือปลาทูน่าเนี่ยหายไปหรือว่าเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้ฉลามเนี่ยลดจำนวนลงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะอ้างอิงแค่โซ่อาหารนี้โซ่เดียวนะคะ อ่า มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ข้าว ข้าวทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต ตั๊กแตนมากินข้าว ตั๊กแตนทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่ ลำดับที่เท่าไหร่ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ไก่มากินตั๊กแตน ไก่ทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง สุนัขมากินไก่ สุนัขก็ทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม เสือมากินสุนัข เสือทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สี่ อ้าว เอ๊ะ ทำไมเสือไม่เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายล่ะ อ่า เพราะว่าอันนี้เป็นในกรณีที่เสือตายลงนะคะ เมื่อเสือตายลงเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนั่นก็คือพวกเห็ดพวกรานะคะ ก็จะมาย่อยสลายซากเสือ แล้วเขาก็จะดูดซึมสารอาหารไปใช้นะคะ ซากเสือที่ถูกย่อยสลายแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ให้กับดิน แล้วก็ส่งผ่านมายังต้นพืชต่อๆไปนะคะ สายโซ่อาหารนี้นะคะ เราจะเรียกว่าโซ่อาหารแบบย่อยสลายนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีการวนๆกันไปเรื่อยๆ อ่า ทั้งนี้วิธีการจำก็คือต้องดูที่ผู้ย่อยสลายนะคะ ถ้ามีผู้ย่อยสลายมันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ภาระงานที่ครูจะมอบหมายนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือใบงานเรื่องโซ่อาหารวงเล็บสอง ใบงานเรื่องโซ่อาหารวงเล็บหนึ่งเนี่ยครูได้มอบหมายให้นักเรียนทำไปแล้วนะคะ ในคาบเรียนที่แล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็นใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานโซ่อาหารวงเล็บสอง ใบงานจะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ จะมีสองส่วนด้วยกันนักเรียนมาดูนะคะ ส่วนแรก คำชี้แจงให้นักเรียนสังเกตภาพสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้แล้วเขียนโซ่อาหารมาสามโซ่ ครูนะคะจะกำหนดสิ่งมีชีวิตให้นักเรียนมีตั๊กแตน หนอน ข้าว กบ เหยี่ยว หนู ให้นักเรียนนำสิ่งมีชีวิตที่ครูกำหนดให้เนี่ยมาเขียนเป็นโซ่อาหารของนักเรียนเองนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ อ่า อันนี้ตัวอย่างของครูนะคะ ข้าว ข้าวเป็นผู้ผลิตนะคะ เป็นพืช เพราะฉะนั้นต้องขึ้นก่อนเลย ต่อมาหัวลูกศรหันไปทางผู้บริโภค อ่า หนู ครูให้หนูมากินข้าวนะคะ แล้วก็ให้เหยี่ยวมากินหนู อ่า อันนี้ก็คือโซ่อาหารของครูนะคะ หนึ่งโซ่ ในหนึ่งโซ่อาหารเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องใส่สิ่งมีชีวิตที่ครูกำหนดให้ทั้งหมด หมายความว่าในหนึ่งโซ่อาหารเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิต สามชนิด สี่ชนิด ห้าชนิดก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนออกแบบเลย แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างมันมาอัดมายัดไว้ในโซ่เดียวกันนะคะ อันนั้นไม่จำเป็นเนาะ ทีนี้ก็ อ่ะ อันเนี้ยครูให้นักเรียนไปเลยข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ข้อสอง ข้อสามนี่นักเรียนไปเติมเอานะลูก แต่อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือผู้ผลิตต้องขึ้นก่อนเสมอ อ่า ซึ่งในสิ่งที่ครูกำหนดให้เนี่ย ผู้ผลิตมันมีอย่างเดียวเลยก็คือข้าวใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย โซ่อาหารทั้งสามเส้นเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยข้าวก่อนเสมอนะคะ อ่า มาดูส่วนล่างนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพและกำหนดชื่อสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารให้ถูกต้องสวยงามนะคะ อ่ะ ครูกำหนดตำแหน่งให้ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นตำแหน่งของผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ หญ้า ข้าว ข้าวโพด สาหร่าย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกผักผลไม้เนี่ยได้หมดเลยนะคะ ในตำแหน่งแรก ตำแหน่งที่สอง ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ต้องเป็นสัตว์แบบไหนลูก สัตว์กินพืชเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นสัตว์กินพืช ผู้บริโภคลำดับที่สอง ก็จะเป็นสัตว์กินสัตว์ และผู้บริโภคลำดับที่สาม ก็จะเป็นสัตว์กินสัตว์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ให้นักเรียนออกแบบตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ นักเรียนอยากวาดรูปสัตว์ที่วาดง่ายๆ นักเรียนก็เลือกมานะคะ อ่า นักเรียนมาดูตัวอย่างอันนี้บ้าง อ่า อันนี้ครูยกตัวอย่างพืชนะคะ พืชเป็นผู้ผลิต ก็จะอยู่ตำแหน่งแรก ตำแหน่งต่อมาผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ครูให้หนอนมากินพืชนะคะ อ่า เขียนคำว่าหนอนลงไปด้านล่างด้วย ผู้บริโภคลำดับที่สอง ครูให้นกมากินหนอน อ่ะ เขียนนกลงไป และผู้บริโภคลำดับที่สามนะคะ ที่มากินนก ก็คืองูนั่นเอง อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะคะ ก็นักเรียนห้ามลอกครูนะลูก อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะคะ นักเรียนออกแบบเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องลอกของครู เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต นักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำภาระงานที่ครูมอบหมายให้นะคะ นั่นก็คือใบงานเพียงหน้าเดียวเท่านั้นนะคะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ครูมีรางวัลให้เช่นเคย เขียนมาให้ครบถ้วนนะคะ สมบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเนื้อหาหน้านะคะ เรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ